ที่เป็น
Yum Cha
ยำชาที่เป็น
Legendary เป็นตำนาน
ตำนาน
ของติ่มซำ
ติ่มซำ โจ๊กหอมมาก แกดูหนังกรอบ ดูฉัน ชิมซอสพริกมาดูฉันหมูกรอบ ขนมจีบหอยเฮลดีมากอ่ะ อร่อยมาก ปลาฉันสั่งโอเลี้ยงไม่ใส่น้ำตาล มิชลินเทียนเทียนในตำนาน มีความแบบฉ่ำมากอ่ะ แกนี่ตับไก่แกดูดิ
โอ้ยยาวมาก แถวแบบว่ายาวมาก
Morning from Singapore ทุกคนเมื่อเช้าใครดูคลิปนะเราไปหมู่มา ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าว
ทางเดียวกัน
กำลังจะไปกินข้าวที่ไชน่าทาวน์ เดี๋ยวอันนี้เราจะพาไปกินข้าวร้านหยำฉา
ยำฉาค่ะยำฉาเป็นติ่มซำค่ะ
ร้านนี้พี่นกเขา love มากกินติ่มซำนี่ไม่เคยกิน
หมูกรอบอร่อยมาก
หมูกรอบกี่จานดีพี่นกวันนี้ 3เลยเหรอพี่นก
สาม
พี่นกก็เกินไป
พอเหรออาจารย์ถามพอเหรอ
พอเหรออุ้ยแต่น่าจะพอแหละเพราะว่าเมื่อเช้าจะกินแค่ไข่ลวก2ฟอง กับกาแฟ เดี๋ยวเจอกันเลยนะยำชาไปครับเดี๋ยวไปเจอกัน ว้าวทุกคนถึงแล้วครับนี่คือไชน่าทาวน์สิงคโปร์ ว้าวสวยมาก สุดๆ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไชน่าทาวน์ประเทศสิงคโปร์นะครับทุกคน อาจารย์พามาอาจารย์มงกุฎพามาอีกแล้วที่เป็น
Yum Cha
ยำชาที่เป็น
Legendary เป็นตำนาน
ตำนาน
ของติ่มซำ
ติ่มซำของสิงคโปร์
จริงติ่มซำแล้วมีเรื่องราวน่ารู้เยอะมากเลยนะ
ครับ
ติ่มซำหมายถึงอะไรขนมจีบเป็นติ่มซำไหม
ขนมจีบไม่ใช่ปะไม่ใช่นี่ขนมจีบมันเหมือนเกี๊ยวแทนป่ะอาจารย์
ทั้งหมดเลย ซาลาเปาขนมจีบฮะเก๋าทั้งหมดรวมเรียกติ่มซำ
ฮักเก๋า
ติ่มซำเป็นอาหารที่ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมาจากสงคราม
สงคราม อ๋อเพราะว่ามันทำง่ายกินง่ายมาจานติ่มซำเนี่ย มันก็เลยอยู่ในช่วง
มัน เป็นอาหารสำหรับการรับรองแขกและเปลี่ยนใจคน
ก่อน
ดูเรามาดูกันว่าเราจะได้โต๊ะหรือเปล่า
โอ้เออไม่ได้จองมาด้วยแล้วเป็นร้านตำนานอย่างนี้จะมีโต๊ะให้เรานั่งไหมเนี่ย
จะมีโต๊ะไหมเนี่ย
ทุกคนแล้วเราก็อยู่ในร้านยามชาแล้วนะครับก็มาถึงได้โต๊ะเลยโชคดีมาก เกือบไม่ได้เกือบเต็มแล้ว เดี๋ยวเรามารอทุกคนขึ้นมาพร้อมกันแล้วก็สั่งอาหารกันเลยนะครับโอเคที่นี่มาถึงเขาก็จะเป็นสแกนเมนูเหมือนที่เมืองไทยแล้วแหละ
เดียว
ดูเมนูก็คือสแกน ดู จะสั่งเลยครับ
ประหยัดเวลาเพราะว่าเมนูซ้ำๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ นี่นะ เปิดมาเดี๋ยวเมนูกำลังจะมาในอีก3 2 1มาแล้วเมนู นี่ อาจารย์ยุสั่งของทอดนะ อันนี้คืออาหารว่างเป็นถั่วลิสงคั่วตุ๋นผัดหลายอย่างแล้วก็อันนี้อะไรอาจารย์ ยำแตงกวา
อ่า
เรามาชิมเครื่องเคียงกันถั่วต้ม
ไม่ ลายเดียวกัน
ถั่วต้มพะโล้
เพราะว่าแล้วมันดูอยู่ต่างประเทศเลยนะ
หวาน ถั่วเม็ดใหญ่มากอ่ะ
แต่มันเป็นหมาที่แบบ
กินตะปุกตะปิ
แยกยังไง
ยำผัก
ถ้าไม่เอาอ่ะ
ใส่สับปะรดด้วย
ถ้ามันกลับบ้านไปพี่เอากลับมาถูกอ่ะ
หวานเปรี้ยว
ตอนนี้จะเอากลับมาถูกเพราะตอนนี้กะทิหน้าคือสีส้ม
เอา QR เอา QR
เนื่องจากว่า ไม่แต่เนี้ย50,000 กว่าบาทก็แบบ
เออก็โอเคนะ
ทานบ่อยมั้ง
โจ๊กไข่เยี่ยวหมาจ้า
เราไปกินข้าวมันไก่อีกนะ
เวียนเทียนนี้เราไปเลยเหรอ
โจ๊กหอมมาก
ให้ย่อยก่อนไหมให้ย่อยก่อนไหม
เวียนเทียน ไปเวียนเทียนก่อนเหรอ
ให้มันเดินหน้าแก้วแก้ว
อร่อย หวายแกหวาย มาแล้วชิมกับมัสตาร์ด
วาซาบิ
แก
กำลังจะบอกเลยไม่กล้าบอก
หมูกรอบที่ถูกต้อง
ซุปไก่สกัด
จิ้มมัสตาร์ดมานิดนึง
ต้นกำเนิดจริงๆมันไก่ดำนะเออ ไม่ใช่ ไก่แบบบ้านเรานะ
นุ่ม เนื้อนุ่มหนังกรอบ เนื้อนุ่มมาก
ของจริงเนี่ยรอด
แกดูหนังกรอบ ดูฉัน ชิมซอสพริกมาดูฉันหมูกรอบ
มีพริกบวชนี้ให้พี่จับอย่างปาซีจับให้เลย
ทานแล้วนะ
น้ำแก้วเราหมดนะจะไม่ปิดมายัง
นี่
เรากินแต่น้ำ
ไก่ดำจากซุป double broth
อันนี้มายองเหรอ
เติมพลังกันหน่อยทุกคน
ไก่ที่เขาเรียกไก่ดำตุ๋นยาจีน
ไก่ดำตุ๋นยาจีน โอ้ยได้เติมพลังแล้วโจเอาไหมเอานิดนึงไหม
ผมว่ากลุ่มเนี่ย
หอมมาก
เนื้อร่วนมาก
หลุดเลย
อร่อย ติ่มซำมาแล้วทุกคน ชิม ที่นี่เขากินติ่มซำกับจิ๊กโฉ่วไหมอะ ฮะเก่ากุ้งนะจ๊ะ ร้อน เนื้อกุ้งดีมากกระเด้ง อร่อยและร้อน
หมุนดีกว่าเนาะ
นี่ติ่มซำหอยเชลล์
ไป เหมือนกลับไปมารีนาเบย์ การตลาดเขาประสบความสำเร็จมากเลย
มากๆเลยอาจารย์เมื่อวานน่ะ
ทำให้เราไม่อยากเลย
ไม่ยอมไปที่อื่นเลย
เออเห็นไหม
เหมือนเงินมันอยู่ตรงนั้นถ้าไม่ใช้เหมือนเงินหาย
เออ
ขนมจีบหอยเชลล์ดีมากอ่ะ
sour sauce ซอสเปรี้ยว
กินหมูกรอบแล้ว
นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดง
มันล้างไขมันที่ลำไส้ด้วย
เห็นไหม กุ้งพันฟองเต้าหู้ทอด นี่อันนี้อะไรไม่รู้อะแปลกๆลองกินดู
อันนี้โอเคแต่ว่าเดี๋ยวเชื่อมไปมันเป็น โอ้ คุ้ม น่าจะ work คุ้มใส่พลัง
อ๋อมันเป็นไส้มะม่วงกับกุ้ง อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหลอดพันปลาทอด
ฟิงซื้อ เหลืออันเนาะใช่
อร่อยมาก ซาลาเปาลาวาไข่เค็ม ดูเนื้อสิ อร่อยมาก นัวนะ มัน
แต่สั่งมาก็ช่วยนะ โอ้ใจเยอะด้วย
อร่อยมากเลยอ่ะซาลาเปาไข่
อันเนี้ย เป็น
คนแล้วเราก็ออกมาจากร้านยำชาแล้วนะครับติ่มซำอร่อยมากๆนะเราจะบอกว่าอร่อยทุกอย่างเลยมาลองสั่งกันดูนะสั่งอะไรก็ได้แนะนำที่สุดก็คือไอตัวก๋วยเตี๋ยวหลอดพันไส้กุ้งแล้วก็มี ซอสมะม่วงสุกอันเนี้ยแปลกไม่เคยกินที่ไหนอร่อยนะครับก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปลุยกันต่อนะตอนนี้เดินเล่นไชน่าทาวน์ก่อนเดี๋ยวดูบรรยากาศไชน่าทาวน์สิงคโปร์กัน
เออส้นตีนคำ
นันยางคอฟฟี่ ว้ายแก
นี่ไม่ดูนั่ง
แกร้านนี้มันเป็นกาแฟโบราณฉันสั่งโอเลี้ยงไม่ใส่น้ำตาลไก่ปิ้ง ก็คือเป็นไงจึ้งไหม
หมด
จึงขมเปี้ย
จึ้งบอกเลย
อะไรจึ้ง
กาแฟโบราณ
อร่อยไหม
ไม่ได้ใส่น้ำตาลมันเป็นโอเลี้ยงที่ไม่มีน้ำตาลอ่ะ
ไม่มีอะไรติดปากมึงเลย
อร่อยไหม
พี่เนาะ โอเคดูโอเค
สั่งเนื้อสั่งเนื้อ หนังปลาอ๋อหนังปลาสั่งเนื้อ
ดูโอเค หัวเซ็งเฮง อุ้ย เอาล่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาอีกหนึ่งร้านย่านนี้นะของกินมันเยอะจริงๆนี่คือร้านทาร์ตไข่ทิ้งได้จ้ะ นี่คือร้านทาร์ตไข่สูตรแบบ Cantonese pastry นะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกันว่าจะอร่อยไหมนะทุกคนป้าเดี๋ยวเข้าร้านกันเลยครับชื่อร้านอะไรไม่รู้นะภาษาจีนเนี่ยอ่านไม่ออก
ได้
อ๋อชื่อร้านทองเฮงชื่อร้านทองเฮง
มา
เราไม่ได้กินเหรอ อ้าวเราผิดร้านเหรอ อันนี้โรงรับจำนำ
อ๋อนี่คือโรงรับจำนำ
โรงรับจำนำพรช็อปนี่โรงรับจำนำที่นี่นะจ๊ะ เมื่อกี้เราไม่ได้ใช่ร้านนั้นเหรอ
เราซื้อแล้วเราไปกินที่ food court
อ๋อเราซื้อแล้วเหรอโอ้โอเคเดี๋ยวเราไปลองกินที่
เรียบร้อยแล้ว
food court แล้วตอนนี้ เรากำลังจะเดินทางกันไปที่ food court นะครับ
เราจะไปกินข้าวมันไก่เทียนเทียนค่ะ
ไปกินข้าวมันไก่ในตำนานอีกหนึ่งร้านพี่นกระวังรถ
ชื่อว่าข้าวมันไก่เทียนเทียนนะคะ
ชื่อว่าร้านข้าวมันไก่เทียนเทียน
ถ้ามาสิงคโปร์ต้องมากินข้าวมันไก่ร้านนี้
เป็นข้าวมันไก่มิชลินไก่
ถ้าเราไม่กินก็คือเหมือนเรามาไม่ถึง
มาไม่ถึง
ใช่
แต่เมื่อวานเราได้ลองกินไก่ไปแล้วที่มารีนาเบย์ที่ 2 จาน
อร่อย
1,500 ไปแล้ว
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองนี่ว่าจะสู้กันได้ไหมนะ แต่ที่นี่เขาเป็นตำนานอยู่แล้วเนาะพี่นก
ใช่
เดี๋ยวไปลองกันครับ และนี่ก็คือ food court ที่เราจะมากินข้าวมันไก่เทียนเทียนกันนะจ๊ะ โอ้ my god สาวนี่มันคือน่าอีสมากเลยอะไก่มิชลินเทียนเทียนในตำนานนะครับแกฉันไปซื้อมาแล้ว
แต่พอกินกับไก่แล้วมันจะรู้เรื่อง
ไก่เนื้อไก่จานใหญ่แล้วก็เครื่องในไก่แล้วก็ผัดผักราดน้ำมันหอย
ดีอ่ะ
ข้าว5 จานทั้งหมด แค่48 เหรียญเองถูกกว่าไก่ที่โจ้ซื้อจากมารีนาเบย์เมื่อวานตั้งหลายเท่าได้เยอะกว่าด้วยทุกคนมาเรามาลองอีสกันเลยดีกว่านะว่าไก่เขาเป็นยังไงแกคือไก่มันฉ่ำมาก ไก่มันเนื้อไก่มันฉ่ำมากแก แกดูสิเนื้อไก่อ่ะชามแบบชามลืมเลยแก
เนื้อไก่ฉ่ำ
แล้วนี่เดี๋ยวกินกับน้ำจิ้มเขานะเดี๋ยวฉันใส่เข้าไปแล้วก็ข้าวหนึ่งคำนะจ๊ะแกคำนี้คือแบบแก อยู่ได้หรอแกพวกแกอยู่ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
โอกินอันนี้นะ
ทานแล้วนะ
สลด
ฝากดูโต๊ะให้ด้วยนะ
อาจารย์มีผักด้วยนะ
แก ไก่มีความแบบฉ่ำมากอ่ะแล้วก็จะบอกว่าข้าวอ่ะดีนะที่นี่ข้าวดีไม่มันมาก อร่อยเลยเทียนเทียน อร่อยสมคำล่ำลือ ใช้ได้เลยแกนี่ตับไก่แกดูดิ
ทำไมแกถึงอยากมากิน เพราะอาจารย์บอกว่าเป็นต้นตำรับ
โอ้ น้ำจิ้มดีมากเลยอ่ะ
ทุกอย่
จิ้มใช่ไหม
อืม
นั่งกินกับน้ำจิ้มมัน
างมัน perfect มากเลยอ่ะน้ำจิ้มก็คือแบบ แซ่บ ตัดเลี่ยนได้ดีมากแกแล้วฉันจะบอกว่าอันนี้เว้ยอันนี้เขายัดเยียดให้ฉันมาเว้ยแก
คือน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
โอ้
มาแล้ว
ผัดผักน้ำมันหอยเขายัดเยียดอันนี้มาให้ฉันตอนฉันสั่ง
ถ้าพี่ยก
เดี๋ยวช่วยพี่น้องหน่อยดิ
นะเพราะว่าคิวบะหมี่พี่โลอ่ะยาวมาก แถวแบบว่ายาวมาก
รีบขนม
เออ ตามไปตีเลยนะ
อันนี้ของพี่ปะ
ไม่ค่อย
เจียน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 ข้าวมันไก่อยู่ที่แม็กซ์เวลศูนย์อาหารชื่อแม็กซ์เวล อยู่เยื้องๆกับวัด
ร้านพระธาตุเขาแก้ว
พระธาตุเขี้ยวแก้ว เข้ามาเลยแล้วเดินตรงมาสั่งข้าวมันไก่ร้านเจียนเจียน ร้านที่มีคนต่อคิวเยอะที่สุดนั่นแหละ อร่อยมาก
โอ้มีกระเพาะด้วย
วัด
พี่โรไม่กิน
ทุกคน พี่นกไปสั่ง ลูกชิ้นปลามา
อร่อยนะอร่อยนะ อร่อยเลยล่ะ
นี่ลูกชิ้นปลาที่นี่คือใหญ่มาก
ระวังร้อนนะ
ว้าว กลัวร้อนเดี๋ยวผ่าก่อน
เธอรอดูบะหมี่พี่โลก่อนมากบะหมี่อ่ะ
แต่ลูกชิ้นปลานะนะกินอย่างนี้แหละ
ร้อนนะ
นุ่มมาก อร่อยอร่อยพี่นก อร่อย
อร่อย
แห้ง
ฮะ
อาจารย์ให้มา
กับพี่โล ตัวแทนไม่เติมร้านส่งเติมก็ยังดีว่าของ
ได้ไหมจะได้เหรอ
สองลัง
ทุกคนแล้วเราก็มาถึงสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เดินเช็คอินทุกอย่างเข้ามารอขึ้นเครื่องที่ gate แล้วนะครับ อยู่ใน gate ละมาทัน ก็จะขอฝากไว้นะกับให้กลับไปดูคลิปสิงคโปร์นะ มีทั้งมูเตลูพาไปกิน พาไปเดินในเมืองนะครับ ไปดูบรรยากาศสิงคโปร์ได้นะ ของสิ้นปี 2023 แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปก็อย่าลืมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่อง Cheewit he wang นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ Goodbye จากสิงคโปร์แล้วเจอกันที่กรุงเทพนะครับ